เรื่อง น้องแบงค์อย่างเดียวคือดิฉันเห็นมานานแล้วและในความรู้สึกของดิฉันทุกครั้งที่ดิฉันเห็นคลิป แบงค์เนี่ย ดิฉันก็รู้สึกว่า มันไม่น่าสนับสนุนอ่ะมันเป็นคอนเทนต์ที่ไม่น่าสนับสนุนและดิฉันรู้สึกว่า มันเป็นการ ใช้ความไม่ ต้องใช้คำว่าอะไรมันเป็นการใช้ความบกพร่องทางสติปัญญาและร่างกายของคนอื่นในการสร้างเสียงหัวเราะอ่ะ คือเป็นการเอาปมด้อยของคนอื่นเอาข้อด้อยของคนอื่นเอาความพิการของคนอื่นมาเป็นคอนเทนต์เพื่อเรียกเสียงหัวเราะดิฉันไม่เคยรู้สึกว่าดิฉันดูคลิปดูคอนเทนต์อะไรพวกนี้แล้วดิฉันจะรู้สึกว่าชอบรู้สึกแบบมีส่วนร่วมแต่ก็ถือเอาเลยเอาอีกดิฉันเห็นมานานแล้วตั้งแต่เอาเขาไปชกมวยให้เขาแบบ จับเขามาชกมวยกันให้เขาได้โดนใช้ความรุนแรงโดนอะไรเนี่ยมัน ทุกคนขาอย่าสนับสนุนคอนเทนต์อะไรในลักษณะนี้เลยนะคะมันคือการที่เราไปซ้ำเติมคนที่เขามีความบกพร่องทางร่างกายและจิตใจอยู่แล้วอะ แล้วที่พอมาเป็นข่าวเนี่ยโอ้โหยิ่งเห็นเลยว่ามัน เป็นการทำซ้ำๆอ่ะ มันเป็นการทำซ้ำๆ ให้กินเจลหล่อลื่นอย่างเงี้ยทำได้ไง มันเหมือนว่าเราไม่ได้มองเขาว่าเขาเป็นเพื่อนมนุษย์เหมือนกันกับเราอะ ไม่รู้นะในความรู้สึกของดิฉันน่ะดิฉันรู้สึกว่า เราไม่ได้มองเขาว่าเขาเป็นเพื่อนมนุษย์เหมือนกันกับเราไม่ได้มองถ้าคนมองว่าเขาเป็นน้องเราเป็นเพื่อนเราอ่ะเราจะไม่มีทางทำแบบนั้นกับเขาเพราะเราในฐานะของเราที่เราไม่รู้แหละเราอาจจะเรียกตัวเองว่าเป็นอินฟูเป็นเน็ตไอดอลเป็นอะไรเราจะรู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เราทำอ่ะ สิ่งที่เราทำไปแบบนี้เราทำด้วยจุดประสงค์อะไรและเรามองผู้ถูกกระทำว่ายังไง ใช่ไหม มันน่าเศร้านะ มันน่าเศร้าอ่ะ เรามองเขาเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะดิฉันไม่อยากใช้คำนี้นะ แต่ดิฉันรู้สึกแบบนั้นจริงๆอ่ะบางทีกับสัตว์เลี้ยงอ่ะบางคนเขายังดูแลดีกว่านี้อีกนะ แต่บางเห็นบางคลิปบางอันอ่ะที่คุณทำกับเขาอ่ะคุณทำกับเขายิ่งกว่าการที่คุณมองว่าเขาเป็นสัตว์เลี้ยงอีกนะ ทำกับเขาเหมือนเขาไม่มีเหมือนเขาเป็นอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มีไว้สนองตัณหาของคุณน่ะตัณหาในแง่ของความสนุกสนานของคุณน่ะความบันเทิงของคุณน่ะ ทั้งที่คุณลืมไปหรือเปล่าว่าเขาเป็นมนุษย์ที่ มี ความรู้สึกนึกคิดเหมือนกันกับคุณและยิ่งคุณรู้ว่าเขามีความบกพร่องทางสติปัญญาและร่างกายแล้วคุณไปทำแบบนั้นน่ะ เขามีบัตรนะคะเขามีบัตรคนป่วยนะ แทนที่คุณจะแบบ support เขาส่งเสริมเขาในทางที่ดีๆคุณกลับเอาเขามาทำเป็นตัวตลกเพื่อสร้างเพื่อเรียกเสียงหัวเราะให้กับพวกคุณน่ะมันเหมือนเราดูละครสัตว์อ่ะ มันเหมือนแบบนั้นเลยจริงๆนะคะ สิ่งที่คุณทำกับเขามันต่างจากการที่คุณอยู่ในโรงละครสัตว์ยังไง ถุยน้ำลายบ้างเอาตีนโอ้ไม่อยากพูดนะคะคลิปอะเอาตีนวางบนหัวเขาบ้างอะไรเขาบ้างอะ น่าเศร้านะ แล้วคอนเทนต์แบบเนี้ยคนดูเยอะนะโดยเฉพาะวัยรุ่นน่ะมันเหมือนเป็นการผลิตซ้ำมันเป็นการผลิตซ้ำค่านิยมบางอย่าง ให้คนเห็นว่าเนี่ยการที่เราทำแบบเนี้ยกับคนแบบเนี้ยกับไอ้คนที่มันไม่ค่อยสมประกอบกับอะไรแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องที่สนุกมันเป็นความสนุกสนานที่ทำได้อะมันเหมือนเป็นการสร้างค่านิยมแล้วเราก็รู้อยู่ว่าคนที่แบบ สร้างช่องคอนเทนต์แบบนั้นที่ทำแบบนั้นน่ะ กลุ่มคนติดตามเป็นคนกลุ่มไหนมันยิ่งเป็นการ ผลิตซ้ำทัศนคติและมุมมอง ให้กับเยาวชนให้กับวัยรุ่นให้กับคนรุ่นใหม่ว่าเนี่ยการทำแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติมันทำได้เฮ้ยถ้ามึงเห็นคนที่อ่อนแอกว่าอะไรกว่ามึงรังแกมันไปเลยมันเป็นเรื่องความสนุกสนานเว้ยมันทำได้ มันเป็นตัวตลกไอ้พวกนี้มันเป็นตัวตลกอย่างนี้เหรอแบบนี้เหรอคะ มันก็ทำให้คนที่ดูคอนเทนต์อะไรแบบนี้เสพติดพฤติกรรมที่มัน รุนแรง พฤติกรรมที่มันเป็นการรังแกคนที่อ่อนแอกว่า เวลาที่เราเห็นคนรังแกอ่อนแอ อ่อนแอกว่า เราก็จะรู้สึกว่าอยากแกล้งมันอยากรังแกมัน นั่นแหละเศร้านะ ใช่มันจะมีพฤติกรรมแบบเลียนแบบถ้าเรายังคงสนับสนุนและปล่อยให้คนพวกนี้ทำคอนเทนต์แบบนี้อีกอ่ะมันก็จะอย่างเงี้ยมันก็จะมีอีก ถ้าเราไปสนับสนุน ให้ทำนะคะ มันก็จะยังมีคนแบบเนี้ยคนประเภทเนี้ย ทำคอนเทนต์แบบนี้อีก เขาไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าเขาเป็นคนที่บกพร่องอยู่แล้ว ฉะนั้นไม่ว่าคำพูดของเขาอะไรของเขาการกระทำของเขาว่าเราต้องเข้าใจว่าเป็นการกระทำของคนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา แต่แทนที่รู้ว่าเขาเป็นอย่างนี้จะช่วยเขาจะสงสารเขาไม่เลยค่ะเอาความบกพร่องเอาอะไรเขาที่เขาเป็นแบบเนี้ยมาซ้ำเติมเขาเข้าไปอีก อย่าบอกว่าสงสารเขานะคะ อย่าบอกว่าที่เอามาทำคอนเทนต์ทำอะไรสงสารมันจะได้มีเงินมีเงินด้วยแลกกับการที่คุณจะทำอะไรกับเขาก็ได้อย่างนี้เหรอเหมือนเขาเป็นละครสัตว์เนี้ยเหรอ ไม่ถูกนะคะ ใช่ไหม ใช่ไหมอ่ะ ถ้าคุณสงสารเขาถ้าคุณสงสารเขาจริงๆคุณสงสารเขาจริงๆคุณอยากช่วยเหลือเขาจริงๆมันมีคอนเทนต์หลายอย่างที่คุณไม่ต้อง เอาเขามาทำแบบเนี้ย มารังแกเขาแบบนี้มันมีคอนเทนต์มันทำได้หลายอย่างคอนเทนต์ดีๆเพื่อเป็นการส่งเสริมเขาเขาก็มีอาชีพ เขาก็ขยันทำงานนะคะไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำงานเขาก็พยายามดิ้นรน ตอนแรกอะที่คนในสังคมไปอันนี้เขาอะ ตอนนั้นน่ะเข้าใจฟิลนะเพราะคนน่ะยังไม่รู้ว่าเขาเป็นคนที่ ไม่สมบูรณ์ทางด้านสติปัญญา ใช่ไหมคะดิฉันจำได้เขาเคยมีดราม่าเรื่องอะไรสักอย่างที่เขาหลอกว่าเขาสนิทกับคนนั้นคนนี้อันนั้นมันคืออาการที่มันมาจากภาวะที่เขาบกพร่องทางสติปัญญาซึ่งถ้าเราเข้าใจเขาว่าโอเคเขาเป็นผู้ป่วยมีภาวะบกพร่องทางสติปัญญาเราต้องให้อภัยเขาและเข้าใจเขาไม่ใช่ไปซ้ำเติมเขาหรือไปเอาเขาไปทำคอนเทนต์ไปทำอะไรในลักษณะที่ให้คนในสังคมแบบรู้สึกเหมือน สะใจ